คราวนี้มาดูหลังจากการติดตั้งเป็นครั้งแรกนะครับรันแอปขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ได้หน้านี้ ก็จะเห็นว่า ดวงกำเนิดนี่ไปวันนู้นวันที่ 1 เดือน 1 ปีพ.ศ. 2542นะ ซึ่งก็ตรงกับคศ0นะ คราวนี้ก็ มาตั้งค่าอะไรบางอย่างเพื่อให้มันทำงานได้ดีกันก่อน นะครับ ก็มาที่เมนูฮะ นึกไม่ออกนะโปรแกรมนี้กดที่เมนูเนี่ยเห็นไหมผมกดเมนูสลับไปสลับมา ถ้ากดเมนูปุ๊บมันจะขึ้นมามีเมนูดวงกำเนิดแผนภาพ แต่งจานแต่งแกนฮะดวงจรดวงอัตโนมัติ แต่งแกนจุดๆผู้ใช้ตั้งค่าเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้ก็ เป็นชุดเมนูหลัก ถ้าเราปิดไปมันก็จะมีข้อมูลในแกนนะครับ เพราะอันนี้เราตั้งให้มันขึ้นมานะ ก็จะเป็นข้อมูลอะไรบ้าง RX ก็คือกำเนิด TR ก็คือ transit นะ V1 V2 คือโค้งนะครับ แล้วก็เรื่องของคำแปลแสดงภาษาไทยหรืออังกฤษ ถ้าเราอยากดูคำแปลก็จิ้มที่คำว่าคำแปลเนี่ยนะครับ มันก็จะ ขึ้นคำแปลมา แต่นี้มันซ้อนทับเรากดปุ่มปิดฮะ จะเห็นว่ามีปุ่มคำแปลขึ้นมานะ คราวนี้คำแปลเนี่ยมันเตี้ยไป เราจะทำไงนะครับ เรามาที่ปุ่มเมนูครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มตั้งค่าครับ ตั้งค่านี่อยู่ที่ ปุ่มเมนูแถวที่ 3 นะ แถวล่างสุดครับ นะครับ แล้วก็ มีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาว่าเราตั้งค่าอะไรได้บ้าง รายการแรกรายการจุดในแกนที่ตั้งนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กเนี่ย ไอ้ชุดเหลืองๆเนี่ย เหลืองเข้มมันจะหายไปเห็นไหมฮะ เมนูมันจะเปิดจะปิดอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีชุดเหลืองเข้มๆ เรากลับมาที่ตั้งค่าแล้วก็ติ๊กครับ รายการจุดในแกนที่ตั้ง กดเมนูครับ จะเห็นว่าชุดเมนูยังอยู่ พอกดเมนูอีกทีนึง รายการจุดในแกนที่ตั้งก็จะยังอยู่นะครับ ซ้อนทับกันอยู่อย่างนี้ เรากดมาที่ตั้งค่าครับ คราวนี้ ไอ้คำแปลดาวทำมุมสัมพันธ์ในแกนที่ตั้ง เป็นรายการที่2เนี่ยนะ ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับ เรากดมาที่เมนูทีนึงนะครับ มันจะมีข้อมูลตรงนี้ เราต้องกดคำว่าคำแปล เพื่อให้มันแสดงคำแปลคราวนี้มันซ้อนทับอยู่ข้างหลังใช่ไหมจางๆนะ มันยังเห็นไม่ชัด ผมจะแสดงต่อไป กดมาที่เมนูตั้งค่า ถ้าเราอยากให้คำแปลนี้แสดงตลอดเวลาเราติ๊กไว้ครับ นะ มันจะขึ้นคำแปลตลอดเวลาซ้อนกันอยู่ เป็นเหลืองจางใช่ไหม รายการข้อมูลเป็นเหลืองเข้ม คราวนี้มันจะไม่ค่อยสะดวก เราต้องมาที่ตั้งค่าคราวนี้ของจริงแล้วครับ รายการที่2เนี่ยให้กดตั้งค่าหน้าต่างครับ เพื่อเราจะเซตนะฮะว่าให้คำแปลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมา เห็นแถบ ตั้งค่าสีเทาด้านบนของขอบจอนะครับ มีคำว่า ความสูงกรอบคำแปลบวกลบนะครับ ให้เรากดบวกครับ เพื่อเลื่อน แถบคำแปลด้านล่างที่เป็นสีเหลืองจางๆใช่ไหมฮะ มันจะตามขึ้นมานะ เราเลือกให้มาชนนี่เลยฮะ ปกติเราจะเลือกให้มาชนไอตัวข้อมูลทางมุมล่างซ้ายของแผนภาพ ดวงชะตาเนี่ยนะครับ เกือบชนละเกือบชนละเกือบชนละ เนี่ย ชนประมาณเนี้ยกำลังเหมาะสม คราวนี้เราก็จะเห็นคำแปลได้ชัดขึ้นนะครับ อีกนิดนึงครับ คำแปลนี่เราสามารถปรับขนาดใหญ่เล็กได้ด้วยขนาดตัวอักษร ตอนนี้เป็น 12 เราอาจจะตาดีหรือเรายังเป็นเด็กอยู่นะ เราก็ปรับให้มันเล็กลงได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการใหญ่ๆก็กดปุ่มบวกครับ มันจะขึ้นใหญ่มาอย่างนี้ สำหรับผมก็น่าจะแถวๆ9หรือ10หรือ8เนี่ยนะ โอเคประมาณนี้กำลังสวยนะครับ ตั้งเสร็จแล้วกดปุ่มปิดครับนะฮะคราวนี้ ไอ้กลุ่มคำแปลเนี่ยจะซ้อนไว้อย่างนี้เห็นไหมฮะ พอเรากดเมนูปิดไปไอ้ข้อมูลตามแกนก็ยังอยู่เป็นสีเหลืองเข้ม ข้อมูลคำแปลที่อยู่ข้างหลังก็ยังอยู่นะครับ ถ้าเรากดปุ่มปิดสีเหลืองเข้มคำแปลยังอยู่ เราตั้งแกนไปที่ไหนปั๊บมันจะแปล คำแปลของดาวทำมุมให้เรา อันนี้เป็นจันทร์ถึงพฤหัสใช่ไหมฮะ แล้วก็ถึงอังคาร ถึงเนปจูนที่มุมฉากนะครับ ตอนนี้เป็นจันทร์90นะครับ ที่มุมล่างซ้ายของแผนภาพดวงบอกจันทร์90 องศา ตั้งแกนอยู่ที่ 9 องศาพิจิก 59 ลิบดา อันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะครับ ผมให้รู้ว่าตั้งมาที่จันทร์นะ ตั้งไปที่แอดเมตอสอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งไปที่เนปจูนอย่างเงี้ยคำแปลการผสมดาวนะ ว่าเนปจูนผสมอังคารผสมจันทร์แปลว่าอะไร มันก็แสดงออกมาทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ ถ้าเราอยากได้ภาษาไทยอย่างเดียว เราก็มากดเมนูปิดเปิด จนแถบสีเหลืองมันขึ้นมา เราก็ติ๊ก เอาภาษาอังกฤษออก English Eng เนี่ยแล้วเราก็ กด จิ้มแกนที่เราต้องการให้แปลใหม่ คราวนี้ภาษาอังกฤษมันจะหายไปครับ เราลองย้ายแกนไปมั่งนะครับ อาทิตย์โคโนสลัคนาเห็นไหมฮะเหลือแต่ภาษาไทยละนะครับ กดปุ่มเมนู เพื่อเอาเมนูขึ้นมา กดปุ่มเมนูเพื่อปิดเมนูไปเห็นไหมตัวเลือก English เนี่ยมันออกไป มันก็เหลือแต่ภาษาไทยนะครับ ก็ทำให้เราทำ อ่านภาษาไทยได้ง่ายขึ้น ถ้าเราต้องการปิดสีเหลืองเข้มเนี่ยก็กดปุ่มปิดใช่ไหมคราวนี้ก็เหลือแต่คำแปลล้วนๆ ก็จะสะดวกอ่านได้เยอะ ถนัดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราย้ายการตั้งแกนไปนะคำแปลก็จะเปลี่ยนไปเลย นี่ผมจิ้มไปที่เมษมั่งมฤตยูมั่งอพอลลอนมั่งใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนคำแปลไปโดยอัตโนมัติตามดาวที่สัมพันธ์ถึงกันครับ แต่ถ้าอยากได้ตัวเลือกสีเหลืองเข้มก็มากดที่เมนูอีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นชุดเมนูมากดเมนูอีกครั้งหนึ่งมันจะปิดชุดเมนูไป แล้วก็ได้ตัวเลือกของ ข้อมูลเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยถ้าตัวเลือกเกินนะฮะมันจะเลื่อนได้เช่นกัน ข้อมูล A มี 5 จุดอะไรบ้างนะครับทำมุมอะไรนะครับ เป็นปัจจัยในวงไหน ระยะวังกะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ RXT RV1 V2 Thai English ตรงนี้นะครับ ก็คือการตั้งค่า 2 บรรทัดแรกคือรายการจุดในแกนที่ตั้งกับคำแปลดาวทำมุมสัมพันธ์ในแกนที่ตั้ง แล้วก็ตั้งค่าหน้าต่างนะครับ อันนี้ก็ ทำให้เรา ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ ปรับอีกนิดนึงนะครับไอ้หน้าต่างที่เป็นเหลืองอ่อนเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะปิดมันก็ได้นะครับเป็นปิดชั่วคราวนะครับ ถ้าเราไปจิ้มที่ดาวอะไรอีกที่มันมีคำแปล มันจะขึ้นมาอัตโนมัติเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเราเบื่อเราไม่อยากเห็นมันก็ปิดนะฮะ มันก็ขึ้นมาอีก ถ้าเรากดปุ่ม เรากดที่ดาวในแผนภาพนะครับ แล้วคำแปลเนี่ย Copy ไปใช้ได้นะครับ มีกลุ่ม Copy ตัวเนี้ย Copy ปั๊บแล้วก็ไปแปะในพวก Line Messenger Facebook อะไรก็ตามที่เป็นที่รับข้อความได้ครับ เราก็เอาข้อความนี้ไปส่ง ไปโพสต์นะในโซเชียลไปส่งให้เพื่อนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ในเบื้องต้นเพื่อตั้งค่า หน้าต่างให้สวยงามและสะดวกต่อการใช้ครับ